สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพิมพ์นะคะ ในรายการโกดังสัตว์เลี้ยงเอ็มซูค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะ จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะสำหรับคุณเจ้าของท่านใดนะคะ อยากแต่งตัวให้ลูกๆในธีมสงกรานต์ค่ะ ทางร้านเรานะคะ มีจำหน่ายเสื้อผ้าสำหรับธีมสงกรานต์นะคะ ให้เลือกซื้อกันได้หลายแบบหลายขนาดและก็มีหลากหลายสีนะคะ อย่าลืมมาช็อปกันที่ร้านโกดังสัตว์เลี้ยงเอ็มซูกันนะคะ ค่ะสำหรับคุณเจ้าของท่านใดนะคะ ที่อยากจะช็อปสินค้าในร้านโกดังสัตว์เลี้ยงเอ็มซูสามารถเข้ามาช็อปได้ที่ร้านโกดังสัตว์เลี้ยงเอ็มซูได้ทั้ง 13 สาขาทั่วภาคใต้ได้เลยนะคะ หรือสามารถช็อปออนไลน์ได้ที่เพจโกดังสัตว์เลี้ยงเอ็มซูค่ะ และยังมีบริการเอ็มซูด่วนส่งสินค้าฟรีถึงบ้านด้วยนะคะ ค่ะก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าใหม่ๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ จากทางร้านเราค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ